สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ให้อีกแล้ว หลังชาวเน็ตตีเลขน้องคากิ ขณะนอนหลับ สิบหก กันยายน หกเจ็ด ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งรางวัลละ หก ล้านบาท หกศูนย์แปดหกหกสอง เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท สามเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ย่าเปิ้ลย่าน้องคากิ แม่แจ็คแฟนฉัน ได้โพสต์ภาพน้องคากิขณะที่นอนหลับ ชาวเน็ตหลายคนก็ได้ตีเป็นเลขต่างๆมากมายเช่น คุณย่าให้มาแล้ว สามเจ็ด เจ็ดสาม บอกเลขว่าเข้าจริงๆ แม้ว่าคุณย่าจะไม่ได้ให้ตรงๆ แต่ตีเลขกันแม่นมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ